แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็น
ผมอย่างที่เราสัญญากันไว้นะครับว่าพี่พีเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะครับแต่พร้อมที่จะเล่นดนตรีสดให้พวกเราฟังแล้ว
อ่า อ่า
อยู่กับเพื่อนพ้องของเขาแล้ว
ถูกต้อง
งั้นตอนนี้ไปฟังเพลงกันเลยไหมเดสกับกับเพลงนี้เลย
ครับผม คนอะไรก็ไม่รู้
เป็นคู่กันแล้ว เขาว่าไม่แคล้วกันหรอก ถึงอยู่โลกคนละซอกก็ต้องลงเอยอยู่ดี เหมือนเธอกับฉัน ที่คบกันจนวันนี้ ต่อให้ถามหัวใจกี่ที ก็รักเธอไม่เคยเปลี่ยนไป อย่าขอบคุณพรหมลิขิต สะกิดที่เจอกับเธอวันนั้น และขอบใจเธอที่มาคบกันขอบใจ ขอบใจ คนอะไรก็ไม่รู้เห็นหน้าแล้วรู้สึกดี คือเธอคนนี้ที่ฉันรักมากกว่าอะไร คนอะไรก็ไม่รู้เวลาไม่เจอแทบจะเหงาตาย อยากอยู่ด้วยกันตลอดไป อยากแต่งงานด้วยจังเลย ชีวิตจากนี้ จะมีสิ่งใดเข้ามา แค่อยากให้เธอรู้ว่า รักเธอคนเดียวเหมือนเคย เมื่อความสงสัย ถูกโชคชะตาเปิดเผย เธอที่คบมาจนคุ้นเคย คือครึ่งชีวิตที่ขาดหายไป อย่าขอบคุณพรหมลิขิต สะกิดให้เจอกับเธอวันนั้น และขอบใจเธอ ที่มาคบกัน ขอบใจ คนอะไรก็ไม่รู้เห็นหน้าแล้วรู้สึกดี คือเธอคนนี้ ที่ฉันรักมากกว่าอะไร คนอะไรก็ไม่รู้เวลาไม่เจอแทบจะเหงาตาย อยากอยู่ด้วยกันตลอดไป อยากแต่งงาน นด้วยจังเลย จะได้รักจะจะได้ได้ได้ จะได้รักจะจะได้ได้ได้ อยากขอบคุณพรหมลิขิต สกิดที่เจอกับเธอวันนั้น ขอบใจเธอ ที่มาคบกัน ขอบใจ คนอะไรก็ไม่รู้เห็นหน้าแล้วรู้สึกดี คือเธอคนนี้ ที่ฉันรักมากกว่าอะไร คนอะไรก็ไม่รู้เวลาไม่เจอแทบจะเหงาตาย อยากอยู่ด้วยกันตลอดไป อยากแต่งงานด้วยจังเลย จะได้รักจะจะได้ได้ได้ จะได้ได้ได้ อยากแต่งงาน อยากแต่งงานด้วยจัง เลย
สุดยอด ซึ้งโดนหวาน
เมื่อกี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีทีครับ
ใครครับเนี่ย
แนะนำหน่อยครับ
พี่เอ๋บรรจงเวียงพลครับโปรดิวเซอร์คนล่าสุดของผมครับ
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
คนต่อไปครับผมคน
น้องสุพจน์ครับเป็นมือกีตาร์ที่วงของผมครับ
อ่า
น้องสุพจน์ใช่ไหม
สุพจน์ครับสุพจน์
พี่พจน์ใช่ไหมฮะ
พี่หรือน้องไม่รู้
เอ๊ะคุณคุณพี่พศใช่คนที่
น่า <laughs> จะเป็นพี่นะ
ตะกร้อใช่ไหมฮะ
แทนตะกร้อป่ะครับ
สองแต้มสุดท้ายครับ
อ๋อ นี่เองเจอตัวแล้ว
มานี่เนี่ย โอเคเจอแล้วนะ
เจอแล้ว
ทำให้เราชนะ
นี่สุดยอดเลยพี่ พี่เก่งจริง <laughs> พี่พจน์บอกไม่ตอบเลยพี่พจน์ครับ
เมื่อกี้หวานแหววเสียงโดนแบบเป็นเวอร์ชันอะคูสติกอะไรอย่างงี้เมื่อกี้ที่เล่นนี่คืออะไรนะครับ
ครับ เป็นฮาร์โมนิก้าครับ
ฮาร์โมนิก้า
อ๋อ
เมาส์เมาส์ออร์แกนนะ
มามาอะไรนะ
เมาส์เมาส์ออร์แกน
เมาส์เมาส์ออร์แกน
เมาส์ออร์แกน
mouth organ ผมขอสักอีกนิดนึงได้ไหมครับ
เสียงรถไฟ
โอ้โห
เฮ้
กำลังจะเต้นเลย คุยพี่เอ๋นิดนึง
พี่เอครับ
อยากอันนี้อยากรู้
หนาวไหมครับ
อ่ะไม่เอาไมค์ให้พี่เอ๋หน่อยครับ
ลองดูครับ
กำลังดีครับกำลังดี
หนาวไหมครับวันนี้
กำลังดีครับ
กำลังดีผมโคตรหนาวเลยครับ
<laughs> พี่เอ๋ตื่นเต้นไหมพี่
ก
ตื่น็
ไม่ค่อยตื่นเต้นครับเพราะว่าอยู่กับพีแล้ว
อ่าไม่ อบอุ่นใช่ไหมพี่
โอ้โห
โอ้โห
เหมือนกันครับ
จะเป็นผู้ชายโรแมนติกหวานอะไรขนาดนี้แม้แต่ผู้ชายที่อยู่ใกล้ๆยังรู้สึกอบอุ่นเลยพี่
ใช่แล้ว
ไม่ไม่คือเราร่วมงานกันมาเป็นแรมปีนะพี่พี่เอ๋
อ่าครับผม
ทำอัลบั้มชุดนี้
อืม
ก็คลุกกันอยู่ในห้องอัดกันก็สนุกสนานกันครับผม
ดูท่าทางน่าจะอยู่ด้วยกันมานานมากเลยนะครับ
ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะพูดถึงอัลบั้มชุดนี้หน่อยดีกว่าเดี๋ยวถามถามพี่เอ๋ได้ใช่ไหมครับอ่ะถามพี่เอ๋ได้ใช่อ่าพี่พี่มีขอไมค์หน่อยครับอ่ะพี่เอ๋ครับ
อ่า ขอไมค์อีกรอบ
ครับ
อัลบั้มชุดนี้พี่คิดยังไงบ้างรู้สึกแบบว่ารู้สึกประทับใจอะไรบ้างพี่
ก็โดยส่วนตัวก็เรื่องนิสัยใจคอครับของน้องพีเนี่ย
ครับผม
เขาเป็นคนน่ารัก friendly มากก็
ครับผม
ดูแลโปรดิวเซอร์อย่างดีแต่ที่โปรดิวเซอร์จะดูแลศิลปิน ตอนนี้ดูแลโปรดิวเซอร์แทนครับ
<laughs> ครับผม
ดีครับน้องเขาน่ารักทีมงานเขาก็น่ารักทุกคนครับ
ครับผม
ครับผม
พี่พศก็น่ารัก
ครับ
นะครับ
น่ารักคิกคุ
นะเออพี่พศเยอะ
พี่พศอยากจะบอกอะไรพี่พีไหมครับผม
อ่าเอาไหมเอาไหมพี่พศอ่าครับ
ขอไมค์หน่อยครับขอไมค์หน่อยครับ
พี่พศต้องถามพี่พศอย่างนี้ครับว่าพี่พศทำงานกับพี่พีมากี่ปีแล้วครับ
โอ้เป็นเป็นสิบแล้วครับ
โอ้
ประมาณสิบสิบกว่าปีแล้ว
เป็น ประทับใจอะไรในตัวพี่พีครับ
ก็ ประทับใจทั้งตัวครับ
ทั้ง
ฮะ
ทั้งตัวเลย
เดี๋ยว
ประทับใจทั้งตัว
ประทับใจใน
พี่บีดีครับ ดีทุกอย่างเลย
เออ
ครับผม
ช่วยเหลือน้อง
ดูดูเก่งได้ไหม
ช่วยเหลือน้องทุกอย่าง อุ้มผมประจำ
อุ้มอุ้มผมประจำ
อุ้ม ก็คือพาน้องไปด้วยไปไหน
โอบอุ้มดูแลอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือดูแลกันพี่
ก็พาน้องไปด้วย
ดูแลกันครับ
เข้าใจว่าแบบยก
ไอ้บ้า
เออ
ใครจะมายก
เออ
ดูดูตัวพี่พีก่อนแล้วดูตัวพี่พศ
อ่า
ยกไม่ไหวหรอก
อยู่อยู่กันเหมือนครอบครัว
อ่ะ ใช่อัน
ครับ
บรรยากาศดูอบอุ่นนะเอาอย่างนี้ดีกว่าให้พี่พีฝากผลงานนิดนึงอ่ะพี่พีฝากผลงานนิดนึงครับให้แฟนๆ
ใช่ครับ ครับผม ครับผมอัลบั้มชุดที่แปดจริงๆวางแผงไปแล้ว
ครับผม
นะครับหลายเดือนแล้วแล้วก็
ครับ
มีเพลงที่แฟนๆได้ฟังกันนะครับก็คือเพลงรักจนไม่รู้จะรักยังไงเพลงเหนื่อยไหมครับพี่น้องนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงล่าสุดนะครับที่อยากจะฝากให้แฟนๆที่ อยากฟังเพลงซึ้งๆจากพี สะเดิดก็สามารถ ให้กำลังใจด้วยเพลงนี้ได้กับคนรักตัวเองใครก็ได้นะครับไม่จำกัดนะครับแล้วก็
ครับผม
ฝากอัลบั้มชุด ยี่สิบ ปีแกรมมี่โกลด์
อ่
ด้วยนะครับ
ครับผม
า
ผมพี สะเดิดก็ได้ร้องอยู่สองผลงานเพลงนะครับวางแผงแล้วนะครับเพลงที่ผมร้องก็คือเพลง คนบ้านเดียวกันในสไตล์ของผมนะครับแล้วก็ยังมีเพลงชีวิตไม่พร้อมแต่หัวใจพร้อม
ครับผม
อ่
อืม
นะครับผมยังไง
ครับผม
า
ฝากติดตามด้วยนะครับรวมทั้งคอนเสิร์ตวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับไปให้กำลังใจพวกเราชาวแกรมมี่โกลด์กันเยอะๆนะครับวันนั้นเราจะมีสิ่งพิเศษมากมายที่ทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอน
ครับ ครับผม โอ้โห
ครับผม
อ่ะก็ฝากกันไว้ว่าคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดชอบเพลงในอัลบั้มชุดนี้นะพี่รหัสดาวน์โหลดอะไรครับผม
ครับ ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่
อ่าสามารถดาวน์โหลดได้นะครับแล้วก็อุดหนุนของแท้เท่านั้นด้วยนะครับผมอ่ะอันเดสพี่เขาฝากผลงานเรียบร้อยแล้ววันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่พีและเพื่อนๆมากๆนะครับผม
อ่า ครับผม ขอบคุณมากๆ
ครับ
ขอบคุณ
เลยนะครับ
สวัสดีครับ
มากๆนะครับผม
ผม ไว้หาขาหายรีบๆกลับมานะครับผม
ได้ครับเดี๋ยวไปกระโดดให้ดูฮะ
อ่า อ่ะ แล้วที่สำคัญอันเนี้ยเราต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการติดตามนะครับแฟนๆทุกคนนะครับ รวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีข้างล่างนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผม
อ่ะ
วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับผม
ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผม
วันนี้ก็สนุกมากๆพี่พีพาวงเพื่อนมาด้วยนะครับผมก็ต้องขอบคุณอีกรอบนึงนะครับผม
ครับผม
ครับเช่นกันครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะพี่นะ อ่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะสนุกอะไรยังไงกันต่อ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ